ครับ พี่น้องเป็นอะไรครับตรงนี้ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นที่โรงเรียนหาดเขาเต่าอะค่ะ
อ่า
ก็คือเราก็พาหมาที่อยู่ในความดูแลมามาเดิน
อืม ครับอืม
เป็นกิจวัตรประจำวันของเขา
นี่เป็นอาสาสมัครต่างประเทศทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่เป็น
มาฟาดไปเร็วฟาดไปครับเพื่อนหน่อย
มามาแล้ว
อ๋อก็จะพามาเดินเนาะ อืม ไปเลย โอ้โห นี่ครับพอเจอเพื่อนนะครับ จะฝาดเรา โอ้โห ไม่ธรรมดา วิ่งเข้าใส่เลยครับ อืม แสดงว่าชอบอยู่หลาย ๆ ตัว นี่โอ้โห โอ้โห อืม นี่แหละครับ ทุกท่านครับ ดูเลยครับ ผมให้เห็นบรรยากาศ สดๆกันเลยนะครับ นี่ไม่มีตัดต่อนะครับ นี่ โอ้โห มีเพื่อนครับ มีเพื่อนดูแลใกล้ชิด นี่ ความสุขของเจ้าฝาดครับ นะครับ ดูเลยนะครับ ท่านครับ
เล่นกับเพื่อนแล้ว
ดูหมาก็จะมีความสุขนะครับ นี่ ลมแรงครับ วันนี้คือลมแรงมาก ดูเจ้าฝาดทำอะไร เจ้าฝาดทำอะไร เจ้าฝาดทำอะไร วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง นะครับ นี่นะครับ ก็จะพากันไปนะครับ ก็จะเดิน เขาก็ไม่ไกลนะครับ บรรยากาศดีแต่ว่าลมเย็นครับ แม้ว่าตอนนี้จะใกล้ๆเที่ยงครับ แดดก็ค่อนข้างแรง
ท่าทางน้ำจะขึ้นด้วยครับ
อืม แดดแรงแต่ก็ไม่ร้อนเนาะ อืม นี่นะครับเจ้าฝาด เจ้าฝาดพักเหนื่อยครับ อืม นี่ครับ แวะ แวะ แวะริมตลิ่งหน่อย นี่เจ้าฝาดแวะริมตลิ่งหน่อย นี่ครับมาดู อืม นี่ครับเจ้าฝาดนะครับ ก็เป็นหมาน่าสงสารนะครับ นี่ ไปเลยไปเลยจะฟาดไปเลย นี่เขาก็จะเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ อาสาสมัครอะไรก็ชอบเล่นกับเขานะครับ นี่ นี่
ส่วนครับ
จะฝาดกลายเป็นปัจจัยนะครับ
อ่าเหลืออยู่ตัวเดียวเห็นแล้วน่ารักดี เต็มตัวเต็มหน้า สีตาดำ มาก
ไปไปไป ครับคุณทุกคนนะครับนี่คือภารกิจนะครับในแต่ละวันนะครับของอาสาสมัครมูลนิธินะครับ ก็จะพาสุนัข ที่ให้การช่วยเหลือไว้นะครับ
อ่า
มาเดินริมชายหาดครับเพื่อออกกำลังกายนะครับ
อืม
ไอ้นี่ภารกิจนี้ นอกเหนือนะครับ นอกเหนือจากภารกิจนี้เนี่ยครับ จ๊อบ อ่านอกเหนือจากภารกิจนี้นะครับ ก็ จะมีการไปให้ความรู้กับเด็กๆนะครับ ตามโรงเรียนต่างๆนะครับ
เออ เออ
ในอำเภอปราณบุรีนะครับหัวหินด้วยไหมครับ
เด็ก เด็กเน้นส่วนใหญ่ประถมมัธยม
อืม ครับอืม
นะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้า
ครับ
เดี๋ยวจะไปดูว่าเด็กๆเขาจะคิดกับสุนัขอย่างนี้ยังไงนะครับ
อ่าครับ
อ่าเดี๋ยวตอนหน้าครับ
ครับ กลับมาพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ
ผม เออสามคนเลยเออครับผม
เดี๋ยวตอนหน้าเราจะพาไปนะครับจะพาไปดูนะครับว่าภารกิจของอาสาสมัครมูลนิธิเนี่ยครับเขาทำอะไรกันในโรงเรียนนะครับ ให้ความรู้เด็กยังไง เดี๋ยวเราได้ไปดูกันนะครับ
ครับ ก็แวะมาก็มาเจอคุณหน่องครับที่นี่แหละครับที่วัดเขาเต่า
ครับ
นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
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 ครับ